เราต้องข้ามตรงทางม้าลาย เฮ้ย นี่ไปรถเมล์ จริงๆผมว่าในฮานอยไม่ค่อยมีอะไรหรอก Vietnam อ่ะไม่ค่อยมีอะไรน่าเที่ยว ต้องออกไปแบบเออแบบที่เราจะไปไงแล้วตรงเนี้ยที่ผมอ่านเจอในเน็ตอ่ะ
ต้องออกไปข้างนอกนะ ครับ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าพวกเด็กวัยรุ่นน่ะ
อ่ะ
แบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยชอบมานั่งจูบกัน
ไม่ใช่แหละ
เอาคุณดูดิคุณดูดิจริงๆเนี่ยพวกนี้มานั่งรอจูบ
เพราะคนข้าง ผมว่าคนข้างหลังผมอมทุกข์ไม่ติดยาก็อะไรสักอย่างมันนั่งอมทุกข์
เขามานั่งรอจูบกันเขาเขียนไว้ในเนี้ย เด็กวัยรุ่นวันหยุดจะมานั่ง French kiss กันเพราะว่าตรงมันเป็นเมืองเก่าแก่ของฝรั่งเศสไงเข้าใจป่ะแล้วพอวัยรุ่นฝรั่งเศสวัยรุ่นเขาเห็นฝรั่งทำ
อ่า อ่า อ่า
เมื่อก่อนนะเห็นแบบฝรั่งทำแล้วก็แลกลิ้นกันไง
นี่แต่งเองทั้งนั้น
จริ งจริงๆไปหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตเขาแลกลิ้นกัน
เออ
คือนี้คืออะไร สะพานคืออะไรเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอย่างฮานอยอย่างเงี้ยเหรอเหมือนอนุเหมือนอนุสาวรีย์เราอย่างเงี้ย
ใช่ของกรุงฮานอยแล้วบอกถ้ามันจะมีวัดตรงนี้ใช่ใช่แต่ว่าต้องจ่ายค่าเข้าเข้าไปจะฉลาดเขาบอกใครลอดประตูได้ไปจะฉลาดและเก่ง
วัดไหน นี่คือสะพานที่บอกว่าที่คุณบอกว่ารอดและฉลาดใช่ป่ะ
ใช่
ชื่อสะพานอะไรนะ
เทฮุก
เทฮุก ที่ลอดลอดเขาต้องลอดประตูเข้าไปลอดประตูนี้ป่ะ
แล้วฉลาดและเก่งเข้าไปต้องต้องจ่ายตังค์
ประตูนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปนู่นต้องเข้าไปนู่นตรงนี้จะไม่เสียตังค์
อันนี้ นี่ผมอ่านไม่ออกเลยเนี่ย
ใกล้การไม่ออก
เอาเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวอ้าวอ้าวอย่านะครับ
โอเค อ๋อเหรอจะฉลาดขึ้นเหรอ จะฉลาดขึ้นไงเหรอเอาคุณเข้าเลยผมไม่เข้า
เข้าเปล่า
ผมนั่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยจริงเปล่าเฮ้ยมาด้วยกันไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าไม่เข้าโอเค ผมฉลาดอยู่แล้ว
งั้นผมจ่ายนี้ for one person นี่นะครับคือบัตรที่เข้าไปในวัดข้างใน ก็จะเป็นวัด Historical and Culture Vestige งอกซัน Temple ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ มันจะเป็นงอกซัน How you call this? How you call this?
Đền Ngọc Sơn.
Northern Northern
Ngọc Sơn.
Nopsen
Yeah.
Nopsen Temple อ่า Nopsen นอบ Nopsen นี่คือวัด Nopsen ที่เขาบอกนะ เมื่อกี้คน Vietnam บอก ชื่อวัดนอบเซิน
ครับ
เขาบอกว่าเข้าไปปุ๊บ
แต่ฉลาดและเก่ง
หัวไบรท์เลย
อ่า
คือเรียนเก่งอะไรอย่างนี้เลยไปดิ
เข้าเลยแม่ผมไม่เข้าผมอยู่นี่ผมจะอยู่ทะเลสาบเนี่ยแหละ
ตั๋วหมื่นเดียวเองนะหมื่นเดียวเท่ากับสิบบาทบ้านเรา
เฮ้ยสิบแปดบาทสิบแปดสิบเก้าบาทใช่
สิบกว่าบาท ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ฮะ
นี่ทะเลสาบอะไรไม่รู้ งั้นเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณเจอกัน
ได้ครับผม
เดี๋ยวเจอกันผมไปหยุดนี่ก่อน ผมคุณนั่งรอตรงนี้เลยเดี๋ยวหลงติดต่อกันไม่ได้นี่มานั่งรอตรงนี้เดี๋ยวหลง
ได้ มันจะหลงไงมันอยู่บนสะพานเดิม
เฮ้ยนั่งนั่งรอตรงตัวหนังสือนี่เดี๋ยวผมออกมาแล้วหาไม่เจอ
อ่าอ่าโอเคได้
เข้ามาภายในวัดแล้วนะฮะ ไม่เห็นรู้เลยต้องเดินทางไหน มาดูตรงนี้กันมีอะไร หืมกลิ่นหอม เขาขายงานศิลปะ ขายของที่ระลึกแล้วก็พวกปั้นหุ่นมากระบอกไม้ ก็เป็นของที่ระลึก เป็นพวกของที่ ของฝาก กลัวโดนหลอกอะ ไม่ซื้อดีกว่า คุยไม่เป็น
นะครับหลังจากรอโน้ตเข้าไปเพื่อจะฉลาดและเก่งขึ้นนะครับคือทะเลสาบนี้มันก็มีตำนาน สมัยพระเจ้าเลไทโตสมัยก่อนที่เขาสู้รบกับราชวงศ์หมิงเป็นเวลาถึงสิบปีนะครับแล้วก็พอรบชนะเนี่ย คือจริงๆแล้วเขามายืมดาบยืมดาบจากคือในตำนานนะครับคือเป็นการยืมดาบจากเต่าเทวดา
นี่รู้สึกจะเป็นเต่ายักษ์ฮะเป็นเต่าที่เคยมีชีวิตจริงๆนะฮะ เขามาสตาร์ฟไว้
ซึ่งพอรบชนะเนี่ยประเทศได้ รับการแบบ ปลดปล่อยแล้วอะไรเงี้ยก็เลย ลงเรือ ที่ทะเลสาบแห่งนี้เพื่อเอาดาบไปคืนเต่า นะฮะเต่าเทวดาตัวนั้นก็เลยเป็นที่มาของตำนานของที่เนี่ยฮะ
อืมตัวใหญ่มากครับ เหมือน ยู เอฟ โอ เลย เป็น อ๋อนี่มีภาษาฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้ด้วยครับ จะสังเกตได้ว่าเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอย่างแท้จริง Le Temple du Mont de Jade นี่สงสัยเขาให้ไหว้ขอพรได้ เราก็วนเดินออกพอดี ผมรู้สึกผมฉลาดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยอยากออกไปอวดภูมิ คนโง่
ฮะ
คนโง่
ทำไม
ไปแล้ว
ฉลาดแล้วเหรอ
ฉลาดแล้ว
ยังไง
ข้างในมีเต่ามีเต่าที่เป็นตำนานของนี่ไง
อ่า เต่าเทวดาไง
เต่าเทวดา
คาบดาบอ่ะ
เขาคาเต่าคาบดาบ
ใช่เหรอครับดาบ
ผมไม่รู้ว่าเต่าข้างในอะไรไงเต่าคาบดาบแล้วเขายืมไปใช่ไหม
อ่า ครับ
เสร็จแล้วก็ไปแล้วไปสู้รบ
อ่า
กลับมาชนะ
ใช่แล้วก็ดาบคือเต่า
ดาบดาบคือเต่าแต่ข้างในตอนนี้ไม่มีดาบ
แล้วมีแต่เต่า
เป็นตัวเต่าอยู่ในตู้
แล้วดาบไปไหนอ่ะ
หลีหม่งเซี่ยว
อ่านออกเหรอ เอาพระรอดนี่เลยอ่านออก
อ่ะถูกต้อง
แปลว่า
สะพานแดง
จริงเหรอ
คุณถามมาตอนนี้ผมรู้หมดเลย
เนี่ยแหละ
หลงเสี่ยวมือสี่เลี้ยวไปเถ่า
เป็นคำละอันเหรอแปลว่า
อืม อาวุธ คือความรู้ในหัว
สามตัวแดง
สะพานแดงถังไปซื่อ
อ่ะ เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
เหรอ
สะพานแดง
อ๋อเหรอ
เออหน่อยเดี๋ยวคุณตามไม่ทัน
อ๋อเหมือนเดิม ครับ
หลงสิ่งผมชื่อสือหมือเขียวเล่วเปี่ยวเช่า
แปลว่า
ความรู้อยู่ในตำราต้องหัดอ่านและจำท่องให้ขึ้นใจนะหนูหนู
มีหนูหนูด้วยเหรอ
ใช่
มาจากไหนอ่ะข้างล่างเขียนหนูหนูเหรอ
ครับตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแปลว่าหนูหนู
อ๋อ
สี่คนนี้อายุอายุรวมกันสองร้อยกว่า สองร้อยสี่สิบเก้า
อย่าเพิ่งอันนี้ผมไม่ต้องเข้าผมก็ฉลาด
ผมคุยกับลุงคนนี้รู้เรื่องอ่ะ
อันนี้ดูเป็นคนมีอนาคต
ผมคุยกับลุงคนนี้รู้เรื่องอ่ะเอา
เหรอ
คุณคุยรู้เรื่องมากกว่าคุณลองคุยดูดิ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
คุณคุยไม่รู้เรื่อง
ผมรู้แค่อันเนี้ยดูเป็นมีอนาคต
อันไหน
เนี่ย
ไม่ใช่ ถ้าเนี่ยสื่อความทำไมยังไง
มีสิ กะเรียน
กะเรียน
ใช่เขาดูมีอนาคต
ก็เลยจะมีอนาคต
ใช่เขากะจะไปเรียนเขาไม่ต้องลอดสะพานเขาเรียน
ไม่รู้ไม่ได้ถามราคา
เอา
ถามราคาเถอะ
แต่โดนตุนนะฮะ